เมสซี่เจยิงประตูแรกในไทยลีกในรอบ เจ็ด ปี บี จี ชนะลีกนัดแรก ส่วนอาการบาดเจ็บของชนาธิปเป็นอย่างไรคลิปนี้มาพูดคุยกันนะครับ ต้องบอกว่าเรามาพูดคุยกันหลังเกมที่ บี จี บุกไปชนะอุทัย สองประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย บี จี ได้ประตูจากอีกอร์เคเซเยฟนาทีที่ แปด แล้วก็เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นาทีที่ หกสิบหก นะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ไม่ง่ายสำหรับ บี จี นะการไปเยือนถิ่นอุทัย ซึ่งอุทัยเป็นทีมที่มีเกมบุกที่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่ว่าโค้ชธงก็สามารถพิสูจน์เห็นแล้วว่าความมั่นใจของลูกทีมหลังจากที่ชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตมาทำให้เกมนี้ก็เก็บ สาม แต้มแรกนะครับ หลังจากที่เสมอมา สอง นัดเรามาพูดถึงประตูของชนาธิปละกัน ต้องบอกว่าเป็นการยิงประตูแรกในลีกในรอบ เจ็ด ปีเลยหลังจากที่ไปเล่นญี่ปุ่นมานะครับ ก็ต้องบอกว่าประตูนี้เป็นประตูที่ชนาธิปล็อกหลอกกองหลังแล้วก็ปั่นงามๆเข้าเสาสองเช็ดเสาเข้าไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นประตูที่มันสมองล้วนๆนะครับ แล้วก็ดีใจแบบไซโกแบบญี่ปุ่นเลย แต่ว่าถ้าว่านาทีที่ หกสิบหก นะครับ เป็นจังหวะที่ชนาธิปเลี้ยง แล้วก็โดนวัฒนาภัยนุ่มสกัดบอลทั้งบอลทั้งคนนะครับขาของวัฒนาก็ไปเกี่ยวกับข้อเท้านะครับ ไปพับที่ข้อเท้าของเมสซี่เจ ชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ ทำให้ไม่สามารถเล่นต่อไหวนะครับ ก็คือมีการบาดเจ็บ อาจจะเป็นเรื่องข้อเท้าพลิก แล้วก็อาจจะมีบวมด้วย หลังเกมก็มีภาพให้เห็นนะครับว่าชนาธิปเนี่ยประคบน้ำแข็งเย็นนะครับ ที่บริเวณข้อเท้านะครับ ก็เชื่อว่าการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยถามว่าหนักไหมก็คงอาจจะยังไม่หนักมากถ้าเรายังไม่ได้เข้าไปในตรวจในเครื่องของ ซี ซี สแกน นะครับ แต่เชื่อว่าช้ำแน่นอน บวมแน่นอนในวันสองวันที่ถึงนี้เนี่ยบวมแน่นอนนะครับ ก็เชื่อว่าการบาดเจ็บของชนาธิปครั้งนี้เนี่ยส่งผลให้กับทีมชาติไทยชุดคิงคัพอย่างแน่นอนนะครับ เชื่อว่าอาจจะต้องถอนตัว เพราะว่าทาง บี จี คงจะประเมินแล้วว่าถ้าปล่อยไปเล่นทีมชาติก็คงไม่สมบูรณ์ไม่เล่นแน่นอน แล้วก็ต้องเก็บตัวไว้เล่นในลีก แล้วก็ที่สำคัญในเล่นในของศึกของ เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าอาจจะไม่ได้เป็นอาการบาดเจ็บที่หนักหนามาก แต่ก็เชื่อว่ามีในเรื่องของการช้ำการบวมของข้อเท้าอย่างแน่นอนโดนไปลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็ยังไงขอให้ชนิดไม่เป็นอะไรมากไม่ถึงกับร้าวกับหักละกัน แล้วก็ขอให้กลับมาเร็วๆนะครับ ก็เชื่อว่าคนอย่างชนาธิปแข็งแรงแข็งแกร่ง แล้วก็พร้อมที่จะลุยหลังจากฟีฟ่าเดย์อย่างแน่นอนนะครับ ก็เอาใจช่วย ก็ถ้าไม่ทันทีมชาติไทยชุดคิงคัพก็ยังมีน้องๆที่สามารถขึ้นมาทดแทนได้นะครับ เราต้องลองสิ่งใหม่ๆบ้างนะครับ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ทีมฟุตบอลไทย บี จี แล้วก็ชนาธิปสรงกระสินธ์ด้วยนะครับผม